ปู่ค่ะกราบนมัสการค่
นมัสการค่
เจริญพรเจ
ะ
ะ
ริญพรเจริญพร
เสียงดังๆนะเด้อปู่
เสียงบ่เดียวก็ได้
สิบ่เข้ากล้อง
เขาคักแน่มื้อนึงนี่97ตรงๆขอตัวเน้นพร้อมมันบ่ค่ะจังหน่อย
อืม
แม่นตัวนี้เอาอยู่บ่อันเก่า โชว์อยู่บ่
โชว์เลย
เดี๋ยวหาแป๊บนึง
เดี๋ยวคนหนึ่ง มูรีเฮา
นี่
บุรีเฮา
บุรียังนะกันผู้ใดได้เบิ่งในคลิปก็เห็น
อืม
เห็นเนาะ
ค่ะ
อืม
แต่หนูบ่ได้มาหรอกแต่ว่าคนไม่ถูกตัดคลิปให้อยู่
อืม
นี่ค่ะ อันนี้คือ DNA เก่าของอาจารย์เนาะ นี่ เขาตัวเน้นคุณเด้อ
เอาตัวเน้นวงให้สองหางคันเบิ้ลก็จะแม่น99มันบ่ล่ะ
เก้าบนเก้าล่างเลขวิ่งกับเขาสุดยอด
อืม
วิ่งแห้งสุดยอด
ค่ะ อันนี้ วันนี้ปูก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วมันมาจับปู
เฮ็ด
โอ้
เดี๋ยว
เดี๋ยวเนาะ เอาวันนี้มาฟังปูได้ งวดนี้มีต่องวดให้แล้ว
โอ้นี่ก็มีเดือน7คือเก่าล่ะ เดือน7
อืม
เดือน7
71
พร้อมไหม วิ่งเจ็ดตีปู
อืม อืม งวดที่ผ่านมามันออกตัวนี้ มามันออกตัวนี้ ตอน97
ปูยังพอกันนั่ง
งวดที่90มาออกตัวนี้ มันสิมาออกตัวนี้คือเก่านี่
90 ออก
วงกลมไว้
71
7 7 1
771นี่
เอาหลักที่เฮามันออกไอ้ งวดที่1ไอ้ธันวาน่ะ เอามาตั้ง
เอาสามตัว
เอาตามตัวมันบ่หลุดดอก
097
มันบ่มีเก้าก็มีเจ็ด มันส่วนมากมันสิออก หาม ออกหามนี่หามนี่
07เนี่ยบ่ปู
แม่นแต่ว่า เอาลองมื้อนี้เอามื้อนี้เอาเดือน7เดือน7แล้วก็ลองหนึ่ง
วิ่งเด่น7ลอง
บนวิ่ง7รอง1
บนวิ่งบน7
ให้สามตัวเลยบาดนี้
เบิ่นหาบซื้อง่ายพร้อมเนาะ
อืม
สามตัวนี้เอาเบิร์ดเล่นมาจากปู
สวัสดีเลยแต่ว่าวงกลม
007เนาะ
เน้นตัวเดียว
ว่าในทายตัวเลขนี่ เดี๋ยวไปทาย
ในจด
เดี๋ยวไปทายตัวเลขนะปู่
จ้ะในจดนะจะปูวางลงเลยก็ได้จ้ะ7 7นี่มาแห้งเนาะ
มันก็บ่มีอะไรมันก็0กับ7มันบวกกันบ่ได้มันก็ต้อง7คือเก่า
ตองเจ็ด
ใน77เข้ามามันก็
77นี่ยังบ่ออกจักเทื่อเลยเนาะจ้ะปู่
บ่ 97มันมีลักษณะมัน ปูโยงกันอยู่
774มัน771
774 771
เจ็ดรองเลยเหรอ
ลองวิ่งบนเด่นเจ็ดลองหนึ่ง714นี่ก็งามไม่มากปูกันเลย77
7 ลอง
74 71
เรียกเบิ้ลบ่ปูงวด
เออ
คือจะโตเบิ้ลๆแม่หนูว่า
บ่มั่นใจแต่ว่า
หนักแห้งเลย
เจ็ดมาแห้งนะเจ็ดมาแห้ง
โอ้เจ็ดมาแรงเนาะ
หนัก 71
อุ้ยเจ็ดสามตัวก็มีว่ะตอง เนาะ
วิ่งล่าง
วิ่งล่าง
ห้า
5กับ3
บนห้าลอง
ลอง เลขวิ่งบ่พลาดดอก
เลขวิ่งบ่ค่อยพลาด
บ่พลาดจัก
นี่ทั้งบนทั้งล่างชนกันเลยนะมาจากปู71 นี่
แม่น
มากค่ะ
กันไว้สองตัวกัน
จ้ะ กัน
ถ้าตัวล่างนี่
51 54
เด่นสองตัวนะ เอาละเลขรองตัวนี้
ค่ะปูอันนั้นมันหยังค่ะ774แล้วข้างล่างมันหยังค่ะนะ714บ่ค่ะ
714
อันเนี้ย
ล่าง5กับ3บ่ปู
ล่าง5กับ3วิ่ง5กับ3
5กับ3
เน้นเจ็ด
5 1 5 3
เน้น71ล่างเน้นตัวอะไรกับปูบ้าง
เล่น5
ห้า
51 53
5 3
เลขรองเลขกันเลข41 71
3ตัว774 771โอ้ยง่าย
มัก ใน
จัง
ใจเนี่ยเน้นตัวนี้71
เขาอ่านแล้วปู
เห็นบ่ มื้อแลงสิไปเสี่ยงฝัน
มันก็มันเป็นสูตรนะบ่แม่นว่า เลียนแบบไผมาเดะมัน
ค่ะมันอ่านแล้ว7117เขาสั่งค่ะบ่ให้ขายแล้วปู
เนาะซื้อหนึ่งเนาะ <laughs> เขียนตัวเดียว นี่วันนี้งามเนาะตอนนั้น มัน 7วันนั้นมันออก
คืนฝันว่าเขามางัดกุด
ฝันบ่ปู่
ฝัน
โอ้เรื่องว่ามันเรื่องจริง
บ่เขามางัดอีหลี
โอ
โอ้ความจริงเลยคือไง
้ ที่ ความจริงกับมางัด
แม่นกระเป๋าตังหายบัด กระเป๋าตังหาย
อันนี้ในฝันกระเป๋าตังค์หาย
แม่น
อ๋อค่ะ
เขาเพิ่นว่า ไอ้ครูบาอาจารย์โทรมาว่า คืนผมฝันอาจารย์ว่ากระเป๋าตังผมหาย ขโมยมาแล้วก็โอ้ยสิมีโชคเด้อเรา ระวังสามตัวเด้อ
อืม เออ
<laughs> เราว่า ระวังสามตัวเด้อ
สามตัว รู้สึก771จะบอกปูเนาะนี่เนาะงาม71ก็สวย
มาว่าแล้ว
ข้างล่างเน้นตัวใดครับปู่
เอานั้นเล่น51 53
เน้น51 53
วิ่ง5รอง3ข้างล่าง
อันนี้ก็ตัวกันเนาะกัน แล้วก็ตัดออก
ข้างบนเลขสามตัวนี่
ได้สามตัว
เน้นตัวเดียวเลยบ่
แม่น
บ่มีตัวรองบ่ครับ
771บ่มีตัวรองเน้นตัวเดียว
วันนี้ฟันกระเป๋าตังค์หายถึงไม่โศกมันบ่ปู
มันก็มีทั้งสองด้าน หายได้คืนแล้วหาบ่ได้คืน ช่วงที่ ปู่ออกมานี่ ประมาณตีห้า
ค่ะ
ตี 5:30ช่อเขียวโทรมา ว่าปู่อยู่วัดบ่มื้อนี้ ว่า อยู่ ยามเช้า เพิ่นสิมาเฮ็ดให้มนต์ให้ บ่ได้มาให้ครับ
อืม ในขันน่ะมีตัวดีบ่นะจ๊ะปู
ขันน้ำมนต์
<laughs> จ้า ตัวซอง ซองซอง
แต่น้ำมนต์นี่แล้วก็
แตกออกจากกันได้จ้า
เดี๋ยว
แล้วมันก็มัน
เป็นแต่เป็นตัวเลขที่ดิแต่ว่าแตกเนาะ
เนาะ อืม
แต่
มันจะเป็นคือหา
ตัวเลข
จ้าไปเนาะนี่เนาะตัวนี้เนาะคือเลขหา
แม่น
อ๋อหมุน เป็นหกพร้อมเลยว่ะ มันเป็นหาคือ
มันแล้วยังแตกไปแล้วบัดนี้
เงินไม่หก
แต่
เพิ่งบ่ออกเลย
โอ้ยบ่ทันได้แล้วที่ปูตัวเลขนี่
ค่ะเอานี่เด้
เอา บ่สิถ่ายเอาอันเพิ่นเฮ็ดสูตรไว้หั่นแหม
เอาเนี่ยนะ
แม่นอันไรล่ะ
อันนี้ก็เอิ้นสูตรคือสูตรนั้นโอ้เนี่ยร้อยมาลัยมาจาก
ที่
ไม่ใช่นะเพราะว่าตอนนั้นที่เฮ็ดให้
เพิ่นไปเว้าสูตรนั่น
เนาะ
มันเข้ามาเนี่ยมันอันนี้
เลขวิ่งไม่พลาดโอ้ที่เฮาเฮ็ดตอนนั้นตัวนี้
มันพลาดตัวนี้
แต่ว่าเฮาไปมันมันพลาด
พลาด
อันนี้มันเข้านะ46นี่46 เข้า
เดี๋ยวท้ายมัน
พลาดตัวหนึงเนาะ
แล้วก็ เนี่ยแต่อันนี้บ่พลาดเข้า3ตัวเด้อเข้า3ตัว
ปู
เรียบร้อยมาได้
3ตัว
ท่านได้เว้าสูตรอยู่
มันก็ไปเฮ็ดได้อยู่ที่มันได้วิ่ง
อืม
วิ่งหกลางหมดนั่นก็เข้า
อันนี้ก็ส่วนมันเดือน7นี่
มันไม่เด่น
เจ็ด
สูตรล่าสุดนั่นปู
เดือน 7นะ
สูตรนั่น
เปิดแล้ว
ชัดเจนก็ ตัวนี้ไว้
วันที่อิหยังได้ยินปู่ว่าวันที่20วันที่14สิเฮ็ดหยังก็ได้ปู่แก้บนติ
แก้บนเอามันมาใหม่แล้วก็ประทัดน้ำแดงมาถวายเพิ่น
FC เพิ่นถือเลขนำบ่จ้าปู่
สูตรก็แม่นเลยจ้าอาตมาถือ2ใบ ซื้อได้ข้อหนึ่งไปหาซื้ออยู่ บ่มี
จ้ะบ่มี91
ไป ในวัดเขมวาดก็บ่มีไปสอบทำเอกพร้อม
เพิ่นเลยได้แค่2ใบ
โอ้ยหายาหา ตลาด
แต่ก็บ่มีอีหลีเนาะมันเก่า
บ้านห้วย
แต่ว่า
เนาะเนาะ
ตลาดบ้านห้วยก็บ่มี
เมื่อเรามาเราก็ยังมาให้เบิ่งอยู่นี่มาครับเนาะคนมีโชคเราให้เบิ่ง
หนูบ่ได้มานำหมู่หนูเพิ่งมา
เออ
แม่นเพิ่นเอาให้เบิ่ง
ปู่เพิ่นเอาให้เบิ่ง
เออ
อยู่เพิ่นเอาให้เบิ่ง้แล้วก็
โอ
เลข91หายากยากว่าสิเอาก็บ่ได้
บ่มีเนาะแผงใดก็บ่มี
อืม
ไปว่ามันว่า เลขที่ ความฝันก็ฝันแต่ว่ามีเก้าอย่างเดียว94 95บ่เข้า มีเก้าอย่างเดียวเลขล่างแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ถ้ามัน
เก้า
บ่เข้า เดือนเลขเก้ามันก็ เดือน5กับ4บ่เข้าแต่ว่า ลงเป็นชุดอะ แต่เป็นเก้าล่าง แต่ว่า เข้าตัวบนส่วนมากเลยผู้นี้เข้าบนหลายกว่า
เพิ่นมาสิเข้าบน
แม่น อันนั้นเข้าบน
71เป็นบน
แล้วก็เอาตัดเอาว่ามัน0 0 9 7เรื่องนี้
4 1 2เนาะ
วันนี้เลขที่ไปเอาอยู่ไสก็หาที่ว่าอยู่ทงน่านเป็นใดค่ะ
บ่เขาบ่ให้เขาบ่ให้
ที่ได้บ่ได้ไปเอา
เขาบ่ให้
บ่ให้
เขาบ่ให้ มัน เขา ไปที่เพิ่นว่านี่มันตั๋วไอ้มนุษย์ตั๋ว
โอ้ที่ว่าพี่น้องตายอยู่หั่นที่บ้านบ่ค่ะ
หลายเทื่อเออ เอ อๆๆ มาสิมาเอาของมาถวายก็ บ่ได้เขาตั๋ว
อ๋อ
เขาตั๋ว โยมเขาตั๋ว โยมอยู่บ้านนี่อยู่นี่เพิ่นถูก50,000เพิ่นเอาไข่ที่อาตมาเขียนให้ 97 897เพิ่นตัดเอา
อืม
เลขทะเบียนรถมอไซค์เพราะว่า97 897คือกัน
แม่นอยู่ดอกมื้อนั้นเห็นอยู่ไผปู่เขียนน่ะ
เออ เออ
897แม่นอยู่
อาตมาขอเลขเอาตัวนี้เด้อ มื้อคืนเพิ่นมาให้2,000บ่
อืม
เดี๋ยวไปซื้อสีมาทากำแพง
ค่ะ
อันนี้เปิดว่าถ้าปูมัน สิได้ซื้อมาสมทบคือกัน
71 มันซื้อบ่ได้เดะนี่
มัน
หืม
71ซื้อบ่ได้เราก็ซื้อ77
นี่ก็นี่
อืม
นี่ก็นี่นี่
นั่น
นี่นี่
อืม
ไว้ซ่องกับตัวเดียวกันเลยดิ
อันนี้
เอา
พร้อมกันหมด
ไอ้
หมดเลย
เลขเอาของ
เนาะ
เจ๊น้อยได้มาแต่ใด
ของเซียนน้อยบ่
อืม
งวดว่างหัน บ่เข้าเข้าแต่หน่วย
โอ้
ของเซียนน้อยเด่นไปแต่ทางหน่วยล่ะหลาย
โอ้ อ๋อ
หน่วยก็เข้าเต็มๆแล้ว
อา
เนาะเปิดแล้วเด้อ ก็จะบอก
เต็มๆแต่เลขวิ่งบ่ค่อยเข้าดอก
ซื้อกัน
มันสิสูตร ที่ว่ามามัน
อืม
04บ่เข้าเนาะ
เอง
ค่ะ
04บ่เข้าแล้วคือ เลขคำนวณมันก็บ่เข้า
ถือว่า
เสียงของมัน
ขันน้ำมนต์ก็บ่เข้า
อืม
แล้วก็บอก คนไม่โชคว่า มัน เกล็ดมันแตก
จ้ะ
มันแตกก็ น้ำแตกเลยคนไม่โชคเกล็ดมันแตกเดือน 7มันก็ออก
ค่ะ อืม
97
97
อืม
ประตูปู่เน้นอยู่
อา เน้นๆเลยให้ คนไม่โชค
วันนี้ปู่ไปหาลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ทันไปหาอยู่
บอกว่ามันหาแล้วสิถามซะดอกว่าฝันดีบ่นี่คืองวดว่าหั้น
พันนี้กระเป๋าตังค์
ฝันว่ากระเป๋าตังค์หาย
เออ
ก็จั่งว่าอันนั้นบ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่เนาะ
เออ เออ
มันได้หายอั่น
หายอีหลีติ
หาย
กระเป๋าตังค์บ่หายดอก
บ่หายแต่ว่า
อืม
เนี่ย
อันที่งัดนี่แม่น
ถูกงัดความ
อืม
จริงเนาะ
จริง
อืม
นั่นล่ะ
แต่ก็บ่มีหยังหายมาจ้ะปู่
ความจริง เขาบ่เอาไป รู้จักเขาก็บ่เอาไป เมื่อวานนี่ลูกศิษย์มาหาก็ โมโหมา นั่งลงเอาธูปให้ปู่เวสสุวรรณเข้า
อืมอ๋อค่ะเนาะ
เออ
มาพ้อกัน
เนาะ
ปู่เวสสุวรรณครับเพิ่นจะให้พรว่าให้สร้างสำเร็จเด้อปู่พญานาคศาลาให้มันสร้างให้มันสำเร็จ แล้วก็ต่อไปพระเจ้าหาพระองค์ จะสร้าง เฮ็ด
เอามื้อนี้ก็มีอีกดิปู่
หึ
มื้อนี้ก็มีอีกค่ะดิ
ลาว
ฮะ
บ่
มื้อนี้ก็ออกอีกค่ะดิ
อ้าวบ่เกี่ยว
บ่รู้จัก
เว้าถึงว่ามีลูกศิษย์เพิ่นมาแล้วปู่เวสสุวรรณโอ้ปู่หยังก็เขา
หันตัว มื้อนี้ก็มีอีกค่ะดิบ่มาอีก
ปู่เวสสุวรรณ
เอาเลย
บ่มีบ่อนแหมความหมาย
บ่มี
บ่มี
คน
บ่มี
ล่างคนเมียอยู่
ได้ละ
เมี
<laughs>
ล่าง
ยวะ
อืม
เมียวะ
มันบ่ล่าง
ลูกศิษย์ ผู้พี่น้องเพิ่นมาวัน
เออว่าหนังมาเป็นยังไงนะโอ้เราว่าคนที่ลูกอืม
มาคนเดียว โอ้โห เป็นหยังหงุดหงิดเบิดมื้อบ่หามาหาปู่หงุดหงิดเบิดมื้อว่า หงุดหงิดหงุดหงิดเลยบ่ได้อยู่เอ้ามามามา มานั่ง อ้าวปู่เวสสุวรรณมาแล้ว ลง <laughs> เออลง
ลงเลยสิ
โอ้ลงตัวละมา
ทีวี
อ๋อบัดนี้
ไป
ตัวเลขเขาจังตัดแตะเนาะ
อ่า อ่าเจริญพรเจริญพร
จ้ะบัดนี้ก็รบกวนปู่แค่นี้เด้อบัดนี้
เจริญพร
จ้ะเดี๋ยวมาตามตรงสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
สาธุสาธุ
ขอบคุณปู่หลายๆจ้า
ค่ะ
สาธุเจริญพร
ค่ะ
เสียงบ่